ข้าแต่พระผู้มีพระภาค หากภิกษุพบสตรีระหว่างทาง ควรปฏิบัติตนอย่างไรขอรับ ดูก่อนอานนท์ อย่างมองดูสตรีเลย หากเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง หากจำเป็นต้องมอง อย่าพูดด้วย หากต้องพูดด้วย จงมีสติและสำรวม เหตุใดพระองค์จึงทรงเตือนถึงความสำรวมยิ่งนักขอรับ อานนท์ก็เพราะว่า สตรีเป็นที่ตั้งขึ้นแห่งราคะของบุรุษผู้ยังไม่พ้นจากกิเลส แม้เพียงการแลเห็นก็สามารถปลุกให้เกิดความยินดี พาใจให้ไหลไปตามตัณหา หากภิกษุผู้ตั้งใจปฏิบัติยังต้องพบเจอ จะทำอย่างไรไม่ให้จิตหวั่นไหวขอรับ ผู้มีสติพึงเห็นรูปเป็นเพียงธาตุ เห็นกายนี้มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ห่อหุ้มอยู่ ผู้ใดเห็นตามความเป็นจริง ย่อมไม่หลงไหล ผู้ใดเห็นสตรีด้วยปัญญาเท่ากับเห็นไฟ ย่อมไม่เผาตนเอง ข้าแต่พระองค์ แล้วบุรุษพึงมองสตรีด้วยใจเช่นไรขอรับ ดูก่อนอานนท์ผู้มีปัญญาย่อมเห็นสตรีดังมารดาหากสูงวัยกว่า ดังพี่สาวหากอาวุโสกว่า ดังน้องสาวหากอ่อนวัยกว่า หรือดังลูกของตน แล้วจิตย่อมไม่เร่าร้อน